ไปฟัง อาจารย์สักสองท่าน
อืม
มีมุมมองเกี่ยวกับการเปิดตัวของคุณแพทองธารสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวก็เราก็ค่อยมาสังเคราะห์กัน
ค่ะ อืม
อาจารย์วันวิชิตบุญโปร่ง คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ บอกว่าพรรคเพื่อไทยเปิดตัวอุ๊งอิ๊งเนี่ยถือว่าได้ประโยชน์สองต่อ
โอ้โห
ต่อที่หนึ่งสกัดเลือดไหลออก
อืม
หลังจากแกนนำคนสำคัญของพรรคออกจากพรรคอย่างต่อเนื่อง มีหลายคนอาจจะกำลังรอการตัดสินใจเมื่อเปิดตัวอุ๊งอิ๊งซึ่งถือเป็นสายตรงชินวัตร
ค่ะ
อันนี้ต้องคิดใหม่ถ้าจะลาออกเพราะงานนี้แปลว่า อดีตนายกทักษิณเอาจริงนี่ต่อที่หนึ่ง
อ๋อ ส่งลูกมาเลยอะเนาะ
อ่า ต่อที่สอง อาจารย์วันวิชิตบอกว่าถือเป็นการทดลองงานอุ๊งอิ๊ง
อืม
ทางการเมือง ยังกระแสล่วงหน้าว่าสังคมจะยี้หรือสนับสนุนแล้วค่อยมาประมวลว่า จะไปต่อไหมเป็นการทดสอบปฏิกิริยาของทางสังคม
ค่ะ
นะฮะอันนี้อาจารย์วันวิชิตมองอย่างนั้น น่าสนใจ
อืม ค่ะ
มาดูอาจารย์อีกท่านหนึ่งดรเชษฐาทรัพย์เย็น แห่งคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี บอกว่าการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งมาเนี่ย ก็สร้างภาพใหม่ให้เพื่อไทย แต่ว่าปัญหาก็คือสร้างภาพคนรุ่นใหม่ แล้วเนี่ยมันจะไปขัดกับพรรค ก้าวไกลซึ่งมาจากพรรคอนาคตใหม่เนี่ย เพราะว่ามันจะเสมือนกับว่า มันจะเป็นการตกปลาในบ่อเดียวกันว่าอย่างนั้น
อ๋อ ฐานคนรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
ฐานของก้าวไกลก็เป็นรุ่นใหม่
ใช
เป็นเยาวชน
่ ค่ะ
อุ๊งอิ๊งมาในพรรคเพื่อไทยก็อาจจะดึงคนรุ่นใหม่เยาวชนให้หันมามองพรรคเพื่อไทยหลังจากที่อาจจะไม่ได้มอง
อืม
พอเปิดตัวอุ๊งอิ๊งมาก็อาจจะมีการมอง
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นนะครับ
นี่คุณผู้ชมมุมมองของนักวิชาการนะคะ